เลขนี้สวยผมบอกเลย สามกับ ซื้อไม่ซื้อสามกับครับซื้อตัวละห้าสิบก็ลงทุนแค่ร้อยห้าสิบบาทสวัสดีครับ ลงทุนแค่ร้อยห้าสิบบาท สามกับเอง ไม่ได้หกกับนะถ้าหกกับนี่ ถ้าหกกับนี่ถ้าเล่นตัวละห้าสิบบาทต้องสามร้อยใช่ไหมแต่นี่ถ้าเล่นตัวละห้าสิบบาทก็ร้อยห้าสิบบาทถ้าเล่นตัวละร้อยก็สามร้อยครับเพราะมันเป็นเลข มันเป็นเลขเบิ้ลเลขหามบอกเลย <laughs> สวยอ่ะ คือเมื่อคืนเนี่ยจะพูดให้ฟัง ผมฝัน ผมฝันว่าเลขท้ายสองตัวล่างเอาฟังดีๆนะผมฝันว่าเลขท้ายสองตัวล่างอ่ะมันออกเลขนี้แล้ว เห็นแบบชัดแจ๋วเลยจำไม่ได้ว่าเป็นเลขท้ายหรือว่าเป็นเลขเลขสามเลขรางวัลที่หนึ่งอะไรเนี่ยแล้วรู้สึกว่า คือ น่าจะเป็นเลขรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าวะเดี๋ยว เพราะว่ามันเห็นสามตัวไงมันเห็นสามตัวแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ฝันเห็นตอนที่เขาแบบออกสลาก แต่ปรากฏว่าไอ้เลขเลขเลขที่ผมเห็นเนี่ยมันไปออกข้างล่าง แล้วปีเนี้ยมันไม่ยังยังไม่ออกเลยสำหรับเลขตัวเนี้ยอยากให้มันออกอยู่นะแล้ว บังเอิญน่ะ มาฝันมันออกพรรษามันเป็นเลขปู่ย่าด้วยสวัสดีกับสามร้อยแปดสิบสามคนดู นะครับสามร้อยแปดสิบสามคนดูนะครับแนวทางผมปล่อยไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้คนเริ่มขึ้นมาแล้ว อยากให้มันออกอ่ะปีนี้มันยังไม่ออกครับอยากให้มันอยากให้มันออกอยู่นะ เพราะว่าเลขนี้เป็นเลข เป็นเลขปู่ย่าเลยแหละเป็นเลขสวยเป็นเลขสวยแล้ว ซื้อแค่สามกับโอ้ยจะสี่ร้อยคนดูแล้วป๊าดคุณเมืองหลาย <laughs> คนดูเยอะ เป็นเลขเป็นเลขสามกับ ถ้าสี่ร้อยคนดูผมแจกรัฐบาลเลยดีกว่ารอบเดียวจบ เอาไหมเพราะว่าไม่ต้องหลายๆรอบอยู่ จริง มาแจกรัฐแจกรัฐบาลเลยเนาะเพราะว่ารอบเดียวจบเลยเพราะว่าจริง ทำงานเพราะว่าไม่ต้องหลายๆรอบอยู่ไงคนมันเยอะไงเผลอๆไหนๆก็ปล่อยไปเลยอ่ะ ผมจะให้ดูเลขฝันก่อนนะครับ เลขที่ผมฝันเมื่อคืนนี้เห็นผมเห็นสามตัวนะมันเป็นเลขเลขเลขเบิ้ลหน้านะครับเลขคู่เบิ้ลหน้าอาจจะตรงใจใครหลายๆคนนะครับ ป้าดคนเบื้องหลาย เอาเป็นว่า ทั้งนอยทั้งรัฐบาลเลยปล่อยรวมกันเลยอันนี้อันนี้ครับ นะครับเจ็ดเจ็ดเก้า สวยไหมครับตรงใจใครไหมเจ็ดเจ็ดเก้านะเอาไปตัดเล่นก็จะได้เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้านะครับได้แค่สองตัวเท่านั้นแต่ถ้ากลัวกลับหัวก็เล่นหกเจ็ดเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นเลขสวยนะผมบอกเลยเป็นเลขที่ผมฝันเมื่อคืนนี้นะครับฝันเห็น ใครจะไปซื้อลอตเตอรี่เลขนี้ก็ได้นะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเออเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ร่วมบุญกับไม้อีกแล้วขอบคุณมากครับเดี๋ยวเอาลอตเตอรี่มาให้ดูด้วยเอาไหมเอาลอตเตอรี่มาให้ดูด้วยเอาไหม ห้าร้อยคนดูดันให้หน่อยได้ไหมทีนี้จะให้ชุดเต็มแล้วไหนๆว่าคนเยอะแล้วผมก็คือไม่อยากหลายๆรอบแล้วรัฐบาลงวดนี้ผมให้เด่นเด่นเก้านะกับเด่นหนึ่งผมฟันเก้า รอไปเลยครับรอบเดียวจบ นะ เต็ม อันนี้รัฐบาลชุดเต็มนะ ตรงกับเลขผมเลย งวดนี้รัฐบาลนะครับให้เด่นเก้ากับหนึ่งฟันเก้านะครับเจาะเก้าสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ สามตัวให้เก้าหนึ่งเจ็ดนะสี่เก้าหนึ่งเม็ดเดียวให้สี่เก้าเจ็ด นะครับอัดไปที่เก้าสองแล้วก็เก้าเจ็ดนะผิดถูกขออภัยนะครับ อันนี้เป็นรัฐบาลนะครับเป็นรัฐบาลเมื่อกี้ฮานอยให้ไปแล้วนะครับ เออ ต่อไปนะครับจะเป็น สลาก ใครจะไปซื้อตามซื้อได้ งวดที่แล้วนี่มีรางวัลนะครับสำหรับ อะไรนี่ เก้าเจ็ดศูนย์ ใครดูนี่ถือว่าโชคดีแล้ว ลอตเตอรี่งวดนี้ อันนี้คืองวดนี้นะใครจะไปซื้อตามก็ไปซื้อได้นะ งวดนี้จะมีสี่เก้านะครับสี่เก้า ห้าสอง เก้าห้าสองห้าห้าเก้าแปดแปดนี่เป็นเลขรถ เน้นสองเก้าเลยงวดนี้กับเก้าสี่คือชอบมากนะครับ คือชอบมากนะ งวดนี้ชอบสองเก้าเก้าสองใครอยากเน้นเน้นไปเลยนะครับ อันนี้คือเลขชุดเต็ม โอเคขอให้เฮงขอให้โชคดีขอให้ปังๆขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีนะครับ